สวัสดีจ้า มาพบกันที่บ้านสวนสวีเดนนะคะ วันนี้จะ เก็บภาพปรากฏการณ์ธรรมชาติให้ชมนะคะ วันที่ทำคลิปนี้ก็คือเป็นวันที่ 29 มีนานะคะ คุณย่าแล้วก็คุณเลมโบบอกว่าคอยเก็บภาพเอาไว้นะ คือเป็นวันที่ พระอาทิตย์และพระจันทร์ ทับซ้อนกันค่ะ นี่นะคะ ดวงโตมากแต่ว่าไม่ได้ส่องแสงเจิดจ้ามา เพราะว่ามีพระจันทร์ทับอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ แล้วก็ ในค่ำคืนนี้ ก็จะเป็นคืนวันเสาร์ใช่ไหมคะ พอ ขึ้นวันใหม่ของวันที่ 30 นะคะ ในตอนตี 2เวลาของประเทศสวีเดนก็จะปรับเปลี่ยนให้เร็วขึ้น เพราะว่าในช่วงฤดูหนาว ประเทศสวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมงนะคะ ก็นับจาก วันที่ 30 มีนาเป็นต้นไปจนถึง ใกล้จะถึงฤดูหนาวของปีหน้า ประเทศสวีเดนก็จะช้า กว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมงค่ะ นี่หอมไม่แน่ใจนะคะว่า จะมองเห็นชัดหรือเปล่าจ้ะ ก็เป็นวงดวงดวงนะ จริงๆแล้วคือวันนี้ แสงอาทิตย์จะจ้ามาก ตามพยากรณ์อากาศก็คือคุณแลมโบ้บอกว่าแสงอาทิตย์จะจ้ามาก แต่ปรากฏว่าก็จะอึมครึมทึบๆแบบนี้นะคะ หนาว <laughs> แล้วก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ มีหมอกค่ะ ระหว่างพระอาทิตย์แล้วก็ พระจันทร์ทับซ้อนกันนะจ๊ะ ปรากฏการณ์ของธรรมชาติจ้ะ อันนี้เราถ่ายทำที่ประเทศสวีเดนทางตอนใต้นะคะ เราอยู่ทางสโกนเนค่ะ ซึ่งใกล้ๆกับม่านเหมอนะคะ ใกล้ๆทางข้ามฟากไปทางประเทศเดนมาร์กจ้ะ ก็โรแมนติกไปอีกแบบนะ เห็นไหมคะ คล้ายๆกับว่าเป็นเมืองในหมอก ทั้งๆที่ แสงอาทิตย์ แบบน่าจะจ้านะ ดูค่ะ หอมก็ <laughs> ไม่กล้าจะ ไปสู้แสงมากเนี่ยดูค่ะ พระอาทิตย์แบบว่าดูดวงโตมาก แต่ว่าก็ทับซ้อนด้วยพระจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ ตอนนี้ผมขอพักเหนื่อยก่อนนะครับคุณผมช่วยแม่หอมทำงานเยอะเลยครับ เอานะสุกันดา หนูนอนอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหดูสิ นาสุกันดานันทโส แมวยักษ์ของนาเอหลงสมบูรณ์ นะหนูพวงบอก หนูเป็นรูปหล่อพ่อรวยครับ <laughs> พ่อรวยน้ำใจครับตูดบิดของน้าออนอ้าว ฮะตุ้ยนุ้ยของใคร ของคุณแก้วตาใช่ไหม แดดมาบ้างบดบ้างนะคะ แล้วก็ได้งานเยอะเลยเดี๋ยวไปดูผลงานกันจ้ะ ลูกชายบ้านนี้ก็จะประมาณนี้นะ นอนให้กำลังใจแม่อยู่ที่หัวบันไดจ้ะงานวันนี้เรียกได้ว่างานหนักและใช้พลังแขนมากนะเพราะว่าหอมต้อง ใช้กรรไกรตัวยาวเนี่ยค่ะ ตัดแต่งกิ่งต้นอัดหรือว่าต้นสะเดาฝรั่งนะคะ ที่มันขยายแล้วก็ปกคลุม บางต้นดอกไม้ของเรานะคะแต่ว่า เราไม่ได้กวนในส่วนบน ส่วนบนเขาจะมีรังนกอยู่นะ ด้านโน้นนะอันนั้นก็ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้น ก็อีกหน่อยก็คือใบปกคลุมเต็มแหละพี่น้อง ดูค่ะด้านล่างนะคะวันนี้เราย้าย สัมภาระออกมาทำงานนอกบ้านหน้าบ้านกันจ้ะ เม็ดดอกไม้นะคะอันนี้เม็ดดอกไม้แล้วก็ ในนี้เป็นน้ำเย็นแล้วก็อาหาร ของขี้เหร่นะคะนี่ก็อุปกรณ์การถ่ายทำคลิป นี่อุปกรณ์การทำงานจ้ะวันนี้แบบว่า ออกมาด้านนอก แล้วก็ดูค่ะ นี่นะ เบี้ยดอกไม้ก็เริ่มมานะ แต่ว่าเราจะต้องลงใหม่อันนี้เป็นดอกไม้ตะมุตะมิ แล้วดูค่ะที่เรา ตัดลงมานะแล้วก็เกี่ยวลงมาด้วยเพราะว่า แห้งก็มีจ้ะแห้งก็มี เต็มแล้วก็ดอกหางสุนัขจิ้งจอกเริ่มแตกใบขึ้นเต็มแล้วจ้ะอากาศเริ่มดีขึ้นมารถเกษตรกรก็วิ่งกันล่อนเลยพี่น้อง ทำการเกษตร เดี๋ยวหลบรถหน่อย <laughs> โน่นมาโน่นค่ะรถขนดินขนทรายรถขนปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่นะคะ เรามายืนตรงนี้เพื่อเราจะได้ถ่ายข้างหลังค่ะ <laughs> ไม่กล้าส่งไปข้างหน้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า คือถ้า แขนไม่แข็งแรง ไม่ดึงได้ขนาดนี้นะ เราแขนแข็งแรงค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ยากนิดนึงหอมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะเพราะว่า มีหลายๆท่านเป็นห่วง <laughs> เหนื่อยแทนไม่อยากให้เหนื่อยแทนจ้ะดูเห็นไหมคะพอเราเปิด ออกแล้วก็พยายาม ตัดกิ่งเล็กๆออกด้านไอ้กิ่งใหญ่ๆแล้วก็ดึงไม่ไหวแล้วก็ปล่อยให้มัน โตไป คือคนที่จะตัดได้ต้องเป็นโทเบอย่างเดียวค่ะ ก็ ไม่อยากรบกวนเขาค่ะนิดๆหน่อยๆแล้วก็แต่งได้ พ่อมายืนงงอยู่เมื่อกี้ นี่นะคะ รังนกอยู่ด้านบนนู้นนะคะอีกหน่อยจะมองไม่เห็นละค่ะเพราะว่าจะปกคลุมเขียวขจีไปปีที่แล้วไม่ได้แต่งเขานะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวต้อง หอบเอาพวกนี้ไปไว้ในจุดที่ เขาควรอยู่จ้ะแล้วก็ นี่นะคะดูค่ะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยแล้วก็นี่ มาต้นสวยแล้วนะ เนี่ยค่ะ ดอกหางสุนัขจิ้งจอกหรือว่าดอกลูกพินนะคะในภาษาสวีดิชค่ะแดดก็ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยว หูเราดูต้นโน้นจ้ะ งานเยอะนะงานแปลง ดอกไม้เนี่ยจริงๆแล้วคิดว่าจะไม่เยอะ พอมาดูแล้วที่ไหนงานเยอะเลย อันนี้เห็นไหม ต้นสวยเลยอันนี้เป็นสีชมพูนะคะ งานเยอะเพราะนี่จ้ะ หญ้า อะไรนะเขาเรียกหญ้าเจ้าชู้นั่นแหละ ที่มันเป็นเม็ดแก่มาแล้วมันติดน่ะเนี่ย ลาก ตีนเหมือนตีนตุ๊กแกอะ <laughs> ดึงออกแล้วแบบว่า เป็นฝอยๆนะคะเนี่ยลาก แสดงว่าเม็ดเขาร่วงหล่นลง ปีที่แล้วเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้เม็ดแก่เขาร่วงมันเราจะทำงานหนักแบบนี้นะเพราะว่าเราจะต้องดึงออกจ้ะ ดูเหมือนเส้นผมอีกแล้ว เยอะเลยค่ะทั้งแปลงนี่แหละนะเยอะมากดูค่ะพี่น้องใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ไอ้ที่เป็นกลุ่มๆนี่ก็คือ หางสุนัขจิ้งจอก นี่นะเดี๋ยว ทำงานแบบรัดคิวแล้วกันนะวันนี้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวขอเก็บกิ่งไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะอัปเดต ให้ชมนะคะว่ามัน เกลี้ยงเกลาไปยังไงจ้า โอ้หนูมาแล้วเหรอลูก ตอนนี้เริ่มเอี่ยมอ่องแล้วนะคะ เริ่มเอี่ยมอ่องแล้วจ้า ตอนนี้ก็ เอี่ยมอ่องได้ระดับหนึ่งแล้วนะพี่น้องจ๋า เก็บกวาดด้านในดู เจ้าขี้เหร่นั่งให้กำลังใจอยู่นั่น คุณลัมโบ้ก็เดินอยู่แถวนี้แหละสงสัยอยากช่วยงานจ้ะโอ้ หนูร้อนเหรอลูกโอ้โหหลบเงา ถังเผาถ่าน พี่โทเบนี่ ดูสิเนี่ยแมว <laughs> แมวร้อนหลบเงา ดูกระเช้าดอกไม้จ้าที่คุณเลมโบ้ซื้อมา ให้ปลูกเพื่อต้อนรับแขก VIP นะพี่น้องดู ได้6กระเช้า เขาจะ เลี้ยงง่ายงามจ้ะดอกหน้าแมวนั่นแหละหน้าแมวน้อยที่นี่เขาเรียกว่าเพซี เพนซี เพนซีถ้าเยอะๆเพนซิโล ยกเตาถ่านขึ้นค่ะ ถอนหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแปลงดอกไม้ตะมุตะมิของเราจ้ะ มาดูนี่เลย หญ้าแฮวหมูฟันสิงโตนะคะแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นเถาเป็นเครือเยอะมากเลยจ้ะ ขุดออกให้หมดนะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาจอบลง พรวนดินขึ้นมานะคะแล้วก็หว่านเมล็ด ดอกไม้ตะมุตะมิของเราค่ะ แล้วคุณลัมโบจะเอา ATV ไปลากดินอินทรีย์ในสวนมาใส่ให้นะคะก็น่าจะเป็นการ จบ อยู่วันนี้จ้ะ ตัวช่วยคุณเลมโบจอดรออยู่แล้วจ้ะ หอมพร้อมเมื่อไหร่แกก็จะไปขนดินมาให้นะ ATV จ้ะ ปุ้งแอนสกี้ พุง <laughs> คนละความหมายกัน <laughs> เมื่อกี้หอมเดินมาแล้วชกท้องแก หอมก็พูดว่าปุ้ง แกบอกว่า inget pung พุงในภาษาสวีเดนก็คือ แกบอกว่าทะลึ่งมาก คนละภาษากัน พุง ภาษาสวีดิชก็คือแปลว่าลูกอัณฑะนั่นแหละ หรือว่าหำ หำ ปุ้ง พุง Pung i Thailand är magen. Magen.
Men pungen sitter där.
ทะลึ่งแล้ว
På några.
อ๋อ
Pung.
อืม
Välkommen.
Ja. อันนี้เบี้ยดอกไม้นะคะเนี่ย ลูกหมู เบี้ย แกเข้ามาเอาดินให้จ้ะ จะเอาดินไปใส่แปลงดอกไม้ หอมบอกว่าเอาแค่สองที่รากเล็กๆนั่นแหละ แต่ว่าแกอยากจะช่วย เพราะว่าแกจะให้ไปช่วยงาน <laughs> ขนกิ่งสนออกจากแปลงดอกไม้ ดอกฟันสิงโตอ่ะ ที่แกขนไปทิ้งคราวก่อนนะจ๊ะ โอ้ยบรรยากาศในสวนพี่น้องจ๊ะ
Mycket. Mer.
อย่าบอกเอาเยอะไหม เอาอีกไหม เอาอีก ตัดยอดจอมปลวกไปเฉยเลยนะ ตอนนี้แกเอา ATV ไป เราจะไปขนเอากิ่งสนไปทิ้งตรงท้ายไร่นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดรีวิวดอกฟันสิงโตจ้ะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แปลงดอกไม้จ้ะ เดี๋ยวจะไปช่วยคุณเลมโบ้ขนกิ่งสนก่อน แล้วหอมจะมารดน้ำจ้ะ น้ำเราก็จะใช้น้ำเดิมก่อนนะคะ นี่ น้ำเต็มถังเลยจ้ะ ลมเย็นๆเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้โห วันนี้เรียกได้ว่าได้งานเยอะเลยนะ ดูค่ะ ตัดแต่งกิ่งต้นอัดหรือสะเดาฝรั่งด้วย เรียบร้อยแล้วจ้า หายไปแล้ว ทีนี้ก็รอชมดอกไม้ในช่วงฤดูเขาบานนะคะ แถมยังได้สมบัติเจ้าคุณปู่อีกค่ะ พากันงัดงัดแคะแคะโอ้โห นี่ได้ของโบราณโบราณพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ จุดนี้ก็รอดอกฟันสิงโตบานเขาจะเหลืองอลามเลยจ้ะ วันนี้ก็โชคดีที่คุณแลมโบ้เอา ATV ออกมานะ ตอนนี้เราก็มีงานต่ออีก หอมยังไม่ได้รดแปลงดอกไม้เลยจ้ะ เพราะว่าที่คุณแลมโบ้ตัดไม้ไว้ตรงบนแปลงกระเทียมป่า ก็เลยถือโอกาสชวนกันไปเก็บเลยคุณแลมโบ้ขับรถออกไปด้านท้ายป่านู่นนะ หอมจะเดินลัดไปตรงแปลงกระเทียมป่านี่จ้ะ อยู่ในมุมนี้นะคะ ขอนไม้ที่เคยถ่ายให้ชมจ้ะ นี่นะคะ โอ้ย ยังไม่ทันได้ขนไม้เลยคุณลำโบ้บอกที่รักมาดูกระเทียมป่าเธองามมาก นี่เราอยู่ด้านบนนะพี่น้องถ้าลงไปใกล้ๆนี่แบบว่าพลึบ สุดยอดอะ กระเทียมป่ากระเทียมป่าโอ้ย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 ใจละลาย แสงแดดได้พอดีเลยพี่น้องเนี่ย แสงแดดจะมาตรงนี้จ้า โอ้ยกระเทียมป่ากระเทียมป่า อู้มาตึมมาตึมมาตึม สุดยอดสุดยอด โอ้ย นี่อยู่ด้านบนนะถ้าลงไปด้านล่างนี่ตรึม หมดเรียบร้อยนะคะกองไม้เมื่อกี้ค่ะ ดำเลย ส่งผลงานก่อนปิดคลิปจ้าวันนี้ทำงานเยอะมากได้ ผลงานมาฝากกันแล้วนะคะ ดอก หางสุนัขจิ้งจอก สดชื่นขึ้นเลยจ้าวันนี้ก็ เริ่มรดน้ำแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องหญ้าก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ เขาโตกว่านี้สักนิดนึงถอนครั้งเดียวค่ะถ้าเป็นเล็กๆอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องถอนอีกครั้งนะ เอาไว้เป็นคิวต่อไปแล้วดูค่ะ ดอกลูกพินหรือหางสุนัขจิ้งจอกของเรานะคะ วันนี้เรียกได้ว่า ต่างวาระต่างกรรมหลากหลายอริยบทนะคะ เริ่มจากนี่เลยที่เรา ตัดแต่งกิ่ง ต้นไม้เพื่อไม่ให้บัง ทัศนียภาพบังแสงแดดนะคะ หางสุนัขจิ้งจอกของเรามาสวยอยู่แล้วค่ะ รอชมในช่วงที่เขาดอกบานนะ อันนี้ก็มีกระเทียมป่าด้วยนะคะ ดอกเขาจะสวย เคยมี3ต้นแต่ว่ามีคนถอนไปกอหนึ่งจ้ะ นี่แล้วก็ อันนี้ก็รอดอกไม้เบ่งบานอย่างเดียวค่ะแต่แปลงนี้เขาสวยอยู่แล้วค่ะ เขาจะแตกขึ้นมาเองอันนี้ปลูกครั้งเดียวนะคะ เนี่ยจะสวยมาก3สีเนี่ยนะ เดี๋ยวมีภาพเปรียบเทียบให้ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามมาออกกำลังกายในรั้วในสวนด้วยกันจ้ะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ